สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ลุงเนเคลื่อนไหวในทันทีหลังบุรีรัมย์บุกพ่ายยับต่อการท่าเรือ FC คารังแพทสเตเดียมชนิดไร้ทางสู้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับภายใต้การนำทัพของอาร์เธอร์ปาปัสบุกพ่ายแพ้อย่างยับยับคาทินแพทสเตเดียมให้กับการท่าเรือ FC ถึง1-4 โดยเพจลุงเนวินชิดชอบโพสต์ข้อความในทันทีโดยเนื้อหาระบุไว้ว่าต้องยอมรับเราทำไม่ได้ตามมาตรฐานของเราต้องกลับมาให้ได้ต้องกลับมาให้เร็วที่สุดต้องเรียนรู้จากความพ่ายแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสู้ไปไม่มีท้อ ชมช็อตนะครับบดินทร์ปีกทีมชาติไทยซัดประตูสุดโหดใส่บุรีรัมย์ต่อหน้า EGA บดินทร์พลานะครับปีกตัวหลักของทีมชาติไทยในยุคของมาโนโพกิ้งจากการซัดประตูสุดโหดใส่ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ของเมืองไทยชนิดที่ยิงต่อหน้าต่อตากุนซือญี่ปุ่นมาชาดาอิชิอิที่เดินทางเข้ามาชมเกมในสนามแพทสเตเดียมอีกด้วยนะครับซึ่งก็ยอดเยี่ยมจริงๆติดทีมชาติไทยชุดใหญ่แน่นอนนะครับสำหรับบดินทร์พลา นายกญี่ปุ่นนะครับชูคำพูดชนาธิปสงกระสินนรุกัปตันทีมชาติไทยในที่ประชุมโด่งดังนายกญี่ปุ่นชูคำพูดชนาธิปนายกรัฐมนตรีของประเทศญี่ปุ่นฟูมิโอะคิชิดะอ้างคำกล่าวของชนาธิปสงกระสินนรุกัปตันทีมชาติไทยในที่ประชุมเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้โพสต์ข้อความผ่านเศรษฐาทวีสินหลังจากเข้าไปหารือระหว่างผู้นำอาเซียนญี่ปุ่นโดยนายกเศรษฐานะครับได้โพสต์ข้อความระบุว่าวันนี้มีการหารือระหว่างผู้นำอาเซียนและญี่ปุ่นในหัวข้อ Heart to Heart Planet Ulcer Cultural โดยนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะได้สรุปผลการประชุมโดยอ้างคำกล่าวของเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินนักฟุตบอลทีมชาติไทยสมัยที่ค้าแข้งอยู่กับทีมคาวาซากิฟอนตาเล่ว่าการเข้าร่วมในศึกเจลีกของผมสามารถสรุปได้ด้วยคำสั้นๆเพียงคำเดียวนั่นคือความงดงามครับความภาคภูมิใจแท็กซอฟต์พาวเวอร์คนไทยครับ ฮือฮาแข้งตัวตึงฟุตบอลเดินสายหลังคว้าแชมป์ถูกดึงเล่นฟุตบอลอาชีพไทยลีกทันทีจากเดินสายสู่ลีกอาชีพบัญชาหุ่นไทยนะครับผู้จัดการทีมฟุตบอล6คนทีมชาติไทยยืนยันว่าโจอภิชนศรีเพชรดีหนึ่งในนักเตะตัวหลักในวัย 19 ปีที่ช่วยพาทีมชาติไทยบดเอาชนะทีมชาติอิรักไปได้ด้วยสกอร์ 5-2 นะครับพังงาดคว้าแชมป์รายการเอเชียมินิฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพ 2013 ถ้วยใหญ่ของเอเชียกำลังจะย้ายขึ้นสู่ลีกฟุตบอลอาชีพครั้งแรกในศึกไทยลีก 3 กับสโมสรสมุทรสาครซิตี้นะครับซึ่งโจอภิชนศรีเพชรดีแข้งตัวตึงฟุตบอลเดินสายในวัย 19 ปีนะครับแสดงให้เห็นถึงความสามารถการตัดสินใจ และส่งบอลที่เก๋าเกมเกินอายุก่อนที่ล่าสุดสมุทรสาครซิตี้จะจัดการเซ็นสัญญาคว้าตัวโจอภิชนศรีเพชรดีเล่นลีกฟุตบอลอาชีพไทยลีก3เป็นที่เรียบร้อยแล้วยินดีด้วยนะครับ ต่อหน้าอิชิอิโจนาธานเปิดใจหวังขึ้นทีมชาติไทยชุดใหญ่บุกญี่ปุ่นหวังขึ้นทีมชาติชุดใหญ่บุกญี่ปุ่นโจนาธานเข็มดีนะครับปากกาหลังลูกขึ้นไทยเดนมาร์กเจ้าของส่วนสูงถึง190เซนติเมตรลงสนามนัดล่าสุดต่อหน้ามาชดาอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นหัวหน้าโค้ชป้ายแดงของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในเกมบุกไปเยือนถิ่นเมืองทองยูไนเต็ดมีส่วนสำคัญนะครับช่วยให้ทีมเก็บแต้มจากเมืองทองได้สำเร็จซึ่งโจนาธานได้เปิดเผยใจผ่านเพจวิเคราะห์บอลแบบจริงจังถึงการเดินทางมาดูเกมของมาชดาอิชิอิเพื่อคัดเลือกนักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่เข้าสู่ทีมโดยเตรียมบุกเยือนทีมชาติญี่ปุ่นระบุว่าเขาไม่รู้จักผมหรอกแต่ผมรู้จักเขานี่คือโค้ชบุรีรัมย์ที่ได้3แชมป์แต่ที่คนพูดถึงเขาบ่อยๆคือตอนคุมสมุทรปราการซิตี้แล้วสร้างดาวรุ่งติดทีมชาติไทยชุดใหญ่หลายคนดังนั้นผมจึงเชื่อว่าอิชิอิไปดูเกมทุกสนามในไทยลีกและให้โอกาสทุกคนอย่างเท่าเทียมกันไม่ว่าคุณจะอยู่ทีมเล็กหรืออยู่ทีมใหญ่ก็ตามทั้งนี้ก่อนหน้านะครับโจนาธานเข็มดีได้ประกาศก่อนเกมรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลชายซีเกมว่าจะขอหยุดพักกับทีมชาติชั่วคราวเพื่อโฟกัสกับสโมสรแต่ตอนนี้โจนาธานเข็มดีประกาศชัดเจนว่าเจ้าตัวพร้อมแล้วที่จะกลับมายืนประจำการในแนวรับให้กับทีมชาติไทยนะฮะ อาเธอร์ปาปาสเปิดใจหลังพาบุรีรัมย์บุกพ่ายการท่าเรือ 1-4 อาเธอร์ปาปาสกุนซือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดเผยนำลูกทีมบุกไปแพ้การท่าเรือ FC 1-4 พ่ายนัดแรกในศึกลีโวไทยลีกซีซั่น 2023-2024 โดยเกมนี้ปราสาทสายฟ้าได้ประตูนำไปก่อนจากสุภชัยใจเด็ดในนาทีที่ 10 ก่อนมาโดนเจ้าบ้านสิงห์เจ้าท่าไล่ยิงคืน 4 ลูกรวดจบเกมพ่ายไป 1-4 ทำให้ยังคงมีแค่ 21 คะแนนจาก 12 นัดรั้งอันดับที่ 4 ของตารางคะแนนตามเดิม หลังจบเกมนะครับอาเธอร์ปาปัสเปิดเผยว่าเกมในวันนี้น่าผิดหวังมากเราเริ่มต้นกันได้ดีแล้วยิงประตูได้ก่อนลูกที่ 2 ที่เรายิงได้แต่ไม่ได้ประตูผมไม่แน่ใจว่าผู้ตัดสินตัดสินถูกหรือผิด แถมเราเสียประตูเขาก็ทุ่มไม่ตรงจุดด้วยจากนั้นเราก็ทำกันได้ไม่ดีพอแน่นอนทีมของเราต้องเก็บบอลให้ดีกว่านี้ต้องมีวินัยและนิ่งกว่านี้ในการครอบครองบอลเอาไว้กับทีมชนให้เกมนักเตะของเราดูเหนื่อยซึ่งเราต้องไม่เสียบอลง่ายๆเราขาดผู้เล่นแนวรุกต่างชาติและทางการท่าเรือ FC ก็มีผู้เล่นที่สร้างความแตกต่างได้ครึ่งแรกและครึ่งหลังการเล่นของเราต่างกันเลยครึ่งแรกทำกันได้ดีแต่พอนักเตะเสียอารมณ์กับการตัดสินในครึ่งหลังมันก็ทำให้เราเสียสมาธิทำให้สถานการณ์ของเรามันยากลำบากปาปัสกล่าวปิดท้าย โหดจัดเพจมาดามแป้งโพสต์ในทันทีหลังการท่าเรือไล่สอนบอลบุรีรัมย์ขาดลอย 4-1 เพจมาดามแป้งโพสต์ระบายความดีใจเกมการท่าเรือชนะบุรีรัมย์ 4-1 ในศึกรีโวไทยลีกฤดูกาล 2013-04 หลังจากจบการแข่งขันฟุตบอล รีโวไทยลีกการท่าเรือไล่ถล่มบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป 4-1 เก็บเพิ่มไปเป็น 26 คะแนนรั้งอันดับที่ 3 ส่วนปราสาทสายฟ้ามี 21 คะแนนจาก 12 นัดรั้งอันดับที่ 4 และถือว่าเป็นการเอาชนะบุรีรัมย์ได้ 2 นัดติดต่อกันหนแรกในประวัติศาสตร์ของทัพสิงห์เจ้าท่าล่าสุดช่วงท้ายเกมดังกล่าวการท่าเรือนำ 4-1 เพจ Facebook มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำได้โพสต์ทันทีว่าเจ็บคออย่างต่อเนื่องท่าเรือ 4-1 แถมก่อนหน้านั้นก็ยังมีโพสต์ว่าคอแหบแล้วค่ะ มาดามแป้งนะครับจะทำหน้าที่เป็นประธานสโมสรการท่าเรือ FC นัดสุดท้ายก็คือเกมในวันที่ 25 ธันวาคมนี้ ซึ่งสิงห์เจ้าท่านะครับจะเปิดบ้านต้อนรับราชบุรี FC ก่อนที่จะมีการแต่งตั้งประธานสโมสรคนใหม่ในทันทีโดยคาดการณ์ว่าจะเป็นสาระล่ำซำน้องชายแท้ๆของมาดามแป้งเข้ามารับหน้าที่ต่อแทนนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 18 ธันวาคม